ระฆังดังสามครั้งทำไมทั้งวัดถึงเงียบกริบความลับ20วันของหลวงพ่อกำลังจะเปิดโปงหลวงพ่อวัย80แอบรักแม่ชี20วันความจริงสุดช็อกเปิดโปงทำสะเทือนทั้งวัด ยามรุ่งสาง ระฆังดังรับแสงแรกของวัน หมอกบางลอยปิดยอดพระเจดีย์ กลิ่นกำยานคละคลุ้งในศาลาเก่า พื้นไม้สักลั่นเอียดเบา ฝุ่นละอองเต้นระยับในลำแสง เงาพระประธานทอดยาวเหมือนสายตาที่เฝ้ามอง ลมหอบใบโพไหวดังกระซิบ หลวงพ่อเดินช้า มือซ้ายสวดลูกประคำ มือขวาลูบรอยแตกบนเสาเก่า หัวใจเต้นตามจังหวะก้าว20วันก่อน แม่ชีคนใหม่เข้ามาปัดกวาดกุฏิร้าง ผ้าขาวสะอาดตัดกับเงามืดใต้ชายคา เสียงกวาดพื้นดังกวาดความเงียบออกจากวัด ตั้งแต่นั้น ทุกเช้าจะมีเสียงขันน้ำกระทบขัน กลิ่นดอกมะลิจากพานบูชาลอยตามสายลม และเงาขาวผ่านหน้าต่างศาลาเหมือนคลื่นเบา หลวงพ่อบอกตนเองให้วางเฉย แต่ใจกลับจำรายละเอียดทุกอย่าง รอยฝุ่นบนสันหนังสือธรรมะเล่มที่เธอเช็ด เส้นผมเส้นเดียวที่หลุดบนบันไดไม้ คืนหนึ่งฝนตก น้ำหยดจากปลายกระเบื้องนับจังหวะ ท้องฟ้าผ่าจนเงาเสาสะท้อนบนพื้น หลวงพ่อนั่งใต้แสงตะเกียงจนมืออุ่นด้วยเปลวไฟ ท่านรู้ว่าความเงียบเริ่มหนัก คำสวดกลายเป็นสะพานที่สั่นไหว ทุกบทสวดพาไปถึงภาพเดียว เงาขาวของผู้ถือพานดอกไม้ ยามสายของวันที่20เสียงรองเท้ายางของชาวบ้านหยุดที่หน้าศาลา วิทยุเสียงตามสายของวัดสั่นปลุกอากาศนิ่ง จังหวะลมเปลี่ยนทิศเหมือนคำเตือน แม่ชีวางพานไว้ข้างบาตร หยดน้ำมะลิกลิ้งตามขอบทองเหลือง แสงแดดจับหยดนั้นจนสว่างวาบ หลวงพ่อเห็นภาพนั้นชัดกว่าภาพในใจ ท่านสูดลมหายใจลึก กลิ่นมะลิปะปนกลิ่นไม้เปียก ลิ้นรับรสฝาดของชาเย็นที่ยังไม่ดื่ม ผิวหนังเย็นด้วยลมเหนือฝ่ามือร้อน ในกุฏิเล็กหลังศาลา มีกล่องไม้เก่าถูกขยับ เสียงโลหะกระทบกันคล้ายสัญญาณ หลวงพ่อชำเลืองตามสัญชาตญาณ บนโต๊ะเตี้ย มีผ้าเช็ดหน้าขาวพับอย่างเรียบร้อย มุมหนึ่งปักด้วยสีแดงเป็นตัวอักษรละเอียด ตัวอักษรนั้นคือชื่อของหลวงพ่อ หัวใจเต้นคลาจังหวะ ลูกประคำหลุดจากนิ้วเม็ดหนึ่ง กลิ้งไปติดรอยแตกของพื้น เสียงเม็ดไม้กระทบทำลายความนิ่งทั้งหมด วิทยุเสียงตามสายเกิดขัดข้อง ปุ่มหมุนเล็กขยับเองด้วยแรงลม สัญญาณฟู่ยาวแทรกความเงียบ ไมค์ที่โต๊ะเผยอเหมือนปากที่กำลังจะพูด ชาวบ้านเริ่มเข้ามาในศาลา สายตาหลายคู่มองไปที่กุฏิหลังนั้น ฝุ่นบนพื้นเหมือนเขียนลูกศรชี้ทาง เงาใบโพซ้อนทับเป็นรูปหัวใจคลุมประตู หลวงพ่อยืนนิ่ง ปลายนิ้วสั่นเล็กน้อย ลมหายใจยาวติดขัดด้วยความจริงที่ใกล้ถึง เสียงจิ้งหรีดกลางวันจู่ๆก็ดังขึ้นพร้อมกัน แม่ชีเงยหน้า แสงสะท้อนจากขันน้ำทำให้ดวงตาเธอเป็นประกาย ในมือมีซองกระดาษบางสีครีม ขอบซองเปียกนิดๆจากน้ำมะลิ เธอวางซองไว้บนโต๊ะใหม่ กระดาษเสียดสีกับโลหะเกิดเสียงแผ่ว เสียงนั้นดังผ่านลำโพงทั่ววัด ทุกคนหันมามองอย่างพร้อมเพรียง หลวงพ่อเอื้อมมือ นิ้วแตะขอบซองที่อุ่นด้วยไอมือคนก่อน กลิ่นมะลิชัดขึ้นเหมือนเข้าใกล้ทะเลกลีบ เส้นเลือดบนหลังมือเต้นตามหัวใจ ปากซองเปิด แผ่นกระดาษด้านในมีลายมือเรียบร้อย หมึกสีดำยังใหม่จนเงาแสงสะท้อน ตัวอักษรบรรทัดแรกเรียงเหมือนระฆังที่กำลังจะดัง ลมพัดเข้าศาลาแรงขึ้น ผ้าม่านขาวกระเพื่อมปะทะตัวหนังสือ ไม่สั่นเบาแล้วเปิดสวิตช์เอง เสียงหายใจของหลวงพ่อดังไปทั้งวัด ชาวบ้านหยุดหายใจชั่วครู่ นกกระจอกบนคานไม้เงียบลงพร้อมกัน กลิ่นฝุ่นเก่ากับกลิ่นมะลิผสมเป็นกลิ่นเดียว เวลาเหมือนชะลอชั่วขณะ หลวงพ่ออ่านบรรทัดถัดไปในใจ รสชาติชาเย็นฝาดขึ้นมาถึงโคนลิ้น ปลายนิ้วชาหน่อยๆราวกับไฟเย็นแตะ แผ่นหลังรู้สึกถึงความหนักของหลายสิบปีที่วางไม่ลง แม่ชียืนตรง มือประสานแน่นจนข้อขาว สายตาไม่หนี เท้าเปล่าสัมผัสความเย็นของพื้นไม้เหมือนน้ำไหลผ่าน เสียงตามสายบันทึกทุกการเคลื่อนไหว กระดาษขยับดังชัดกว่าคำสวด ประตูศาลาค่อยๆถูกผลักเข้าจนปิดสนิท เงาทั้งหมดไหลมารวมกลางห้อง หลวงพ่อยกกระดาษขึ้นระดับหน้า ลมหายใจหนึ่งยาวและนิ่ง เสียงหัวใจดังเหมือนกลองย่ำเพน ตัวอักษรกลางหน้ากระดาษชัดเจนราวคำพิพากษา ทันใดนั้น รูปถ่ายเล็กๆหล่นจากซอง ตกกระทบพื้นใกล้ไมค์เสียงแผ่วนั้นดังสะท้อนทั่ววัด ภาพในรูปคือกุฏิไม้หลังเดิม หน้าต่างเปิดแง้มให้แสงลอด เงาแม่ชียืนถือพานดอกไม้ และเงาของหลวงพ่อทาบทับอยู่ด้านหลังใกล้จนไม่มีช่องว่าง ชาวบ้านคนแรกขยับตัว รองเท้ายางเสียดสีกับพื้นดังชัด กลิ่นดินชื้นจากลานวัดทะลักเข้าประสาทจมูก ความร้อนจากแสง10 โมงแผดบนต้นคอจนชา มือหลวงพ่อสั่น ลูกประคำที่เหลือกระทบกันเป็นจังหวะแปลก รอยยิ้มในรูปทำให้ห้องยิ่งเงียบ สายตาหลายคู่เริ่มเปลี่ยนจากสงสัยเป็นคำถาม หลวงพ่อวางรูปลงข้างไมค์ ปลายนิ้วยังอุ่นจากกระดาษ ลมพัดผ่านหน้าต่างทำให้ระฆังลั่นพลิ้ว ทุกอย่างพร้อมสำหรับคำใดคำหนึ่งที่จะเปลี่ยนทั้งวัด แม่ชีสูดลมหายใจ เงยหน้าสบแสงที่แทงลงมาตรงกลางศาลา ซองกระดาษอีกใบถูกดึงจากแขนเสื้อ ปากซองมีตราประทับของกุฏิเจ้าอาวาสองค์ก่อน หลวงพ่อเห็นตรานั้น ความทรงจำเก่าตีขึ้นเหมือนคลื่นชนตลิ่ง เสียงฝน20 ปีก่อนกลับมาในหัว กลิ่นดอกปีบที่ปลิวกลางพายุผสมกับกลิ่นมะลิของวันนี้ ไมค์ยังเปิด เสียงกระดาษใหม่ขยับใกล้ปากไมค์ ชาวบ้านก้าวเข้ามาอีกก้าวโดยไม่รู้ตัว เงาใบโพทาบลงบนพื้นเป็นเส้นเหมือนรอยแตก แม่ชีเริ่มคลี่จดหมาย เส้นด้ายแดงที่ผูกปากซองหลุด ปลายด้ายปลิวพันกับปุ่มเปิดเสียง ลำโพงส่งเสียงอื้อเบาเหมือนหายใจคนทั้งวัดรวมกัน บรรทัดแรกในจดหมายใหม่โผล่จากเงา หมึกสีซีดแต่ชัดพออ่าน ชื่อที่ลงท้ายคือชื่อของหลวงพ่ออีกครั้ง และคำว่าสัจจะถูกขีดเส้นใต้หนา หลวงพ่อยืดหลังตรง แสงแดดกรีดผ่านฝุ่นเหมือนคมมีด ความเย็นจากพื้นไต่ขึ้นสู่กระดูกสันหลัง จังหวะหัวใจช้าลงจนได้ยินเสียงเลือดไหล เงาของทุกคนรวมกันเป็นผืนเดียว นกบนคานกระพือปีกครั้งเดียวแล้วนิ่ง ระฆังเงียบแต่เหมือนดังอยู่ในอก อากาศหนักจนคำเดียวจะกลายเป็นพายุ หลวงพ่อขยับริมฝีปาก สายตาสบกับแม่ชี นิ้วโป้งกดเม็ดประคำแน่นจนเป็นรอย และเสียงแรกที่กำลังจะออกจากไมค์ใหญ่ดังขึ้นพร้อมกับบานหน้าต่างที่ บานหน้าต่างปะทะกับผนัง เสียงดังสะท้อนลอดกระดูก สายลมพุ่งเข้าซัดผ้าม่านเป็นคลื่น กลิ่นฝนเก่ากลับมาแรงจนตาแสบ ไม่ส่งเสียงหวิว ไส้ลำโพงสั่นจนพื้นไม้สะเทือน เงาใบโพกระเพื่อมทับใบหน้าทั้งสอง รูปถ่ายบนโต๊ะเลื่อนช้าเหมือนมีมือผลัก หลวงพ่อเปลี่ยนมือจับกระดาษ ปลายนิ้วลื่นจากเหงื่อ ตัวหนังสือสั่นเล็กน้อยในสายตา ใจเต้นกดลงลิมอกเหมือนค้องยักย้าย แม่ชีก้าวเข้าใกล้อีกครึ่งฝ่าเท้า รอยเท้าบนฝุ่นชัดเส้นคม เสียงเล็บขูดกับขอบซองดังกรอบ แขนเสื้อขาวสะบัดชนขาตั้งไมค์จนสั่น ชาวบ้านคนเฒ่าก้มหน้า กำเสื้อตนเองแน่น เสียงหายใจของทั้งศาลาปะทะกันกลางอากาศ ความเงียบหนาเท่าผ้าห่มชื้น หลวงพ่อยกหน้าขึ้น แสงแดดตัดผ่านตะข่ายฝุ่นเป็นลาย ความจำเก่าพุ่งกลับเหมือนเปิดประตูห้องมืด เสียงคำว่าสัจจะลอยอยู่ในหน้าอกไม่ยอมจาง ท่านแตะกระดาษแผ่นเก่า ลายมืออดีตเจ้าอาวาสขีดเส้นตรงแข็งแรง บรรทัดถัดไปกล่าวถึงคำมั่นใต้ต้นโพ คืนที่ฝนสาดจนธูปดับพร้อมกันทุกดอก เสียงรองเท้าเด็กวัดวิ่งมาหยุดหน้าศาลา หยดเหงื่อเด็กตกลงพื้นเป็นจุดกลม มือเด็กสั่นถือกุญแจเก่าดอกยาว ดวงตาจับจ้องไปที่กุฏิหลังเดิม แม่ชีหันไปทางเด็ก เคลื่อนไหวช้าและนิ่ง แววตาพูดได้โดยไม่ใช้เสียง ริมฝีปากขยับคำสั้นที่ไม่มีใครได้ยิน หลวงพ่อรับรู้แรงสั่นในอกเพิ่มขึ้น ลูกประคำขูดกันเป็นเสียงแห้ง กลิ่นมะลิหอมจนขม ความร้อนจากแสงสายอบหลังมือจนชา ลมอีกระลอกพัดผ่าน ผ้าม่านพันกับขาตั้งไม่แน่น เสียงฟู่ยาวขยายเหมือนคลื่นไกลเข้ามา จดหมายทั้งสองแผ่นสะบัดทับกันเกิดเงาซ้อน เงาซ้อนนั้นต่อกันเป็นรูปวงกลม วงกลมทาบกลางหน้าอกของหลวงพ่อ ท่านเอื้อมแตะโดยไม่ตั้งใจ ปลายนิ้วรับความเย็นของกระดาษเหมือนน้ำแข็ง ชาวบ้านเริ่มกระซิบ ถ้อยคำกลายเป็นฝุ่นเสียงลอยต่ำ ชื่อของหลวงพ่อถูกเรียกอย่างแผ่วเบาหลายครั้ง ทุกครั้งแทงกลับเข้าหูเหมือนเข็มเล็ก แม่ชีเปิดปาก เสียงยังไม่ออก แต่คอหอยขยับเหมือนจะวิงวอนและประกาศพร้อมกัน แววตาไม่หนีและไม่หลบ หลวงพ่อไม้เข้าหา โลหะเย็นแตะริมฝีปาก ลมหายใจถูกเป่าให้ดังทั่วศาลา คำแรกแขวนอยู่ตรงปลายลิ้นอย่างหนัก ทันใดนั้นเสียงกุญแจหลุดจากมือเด็ก กระแทกพื้นเป็นเสียงแกร้งชัด นกบนคานบินสวนลงต่ำเพียงเส้นผม เงาปีกตวัดผ่านรูปถ่ายให้สั่นไหว รูปถ่ายคว่ำหน้า หลังรูปมีตัวหนังสือปากกาสีน้ำเงิน ตัวเลข20ปรากฏเคียงคำว่าวัน เส้นใต้ยาวลากไปจนชนขอบภาพ หลวงพ่อเหลือบมองเส้นนั้น เหมือนเห็นเส้นที่จะต้องข้ามหรือถอย หัวใจดึงแน่นเหมือนผูกด้วยด้ายแดงในจดหมาย ความเงียบบีบให้คำตอบหนาขึ้นทุกวินาที แม่ชีวางจดหมายบนโต๊ะไม้ นิ้วกดไว้ตรงคำว่าสัจจะ เนื้อเยื่อปลายนิ้วซีดลงชั่วครู่ หยาดเหงื่อหนึ่งหยดตกตรงจุดคำพอดี ไม่รับเสียงหยดนั้นดังชัด ดังพอให้ทุกคนรู้ว่าเวลาถึงรอยต่อ ผ้าม่านหยุดนิ่งเหมือนมีใครสั่ง ฝุ่นกลางลำแสงตกช้าเป็นเส้นทางเดียว หลวงพ่อกระพริบตาหนึ่งครั้ง ภาพทั้งวัดกลับมาคมชัดกว่าก่อนหน้า เสาศาลาเอียงเล็กน้อยในสายตา พื้นไม้เหมือนสูงขึ้นครึ่งนิ้ว เสียงไกลจากระฆังเล็กที่กุฏิเดิมดังขึ้น ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ลมไม่แรงพอจะดึงเชือก แต่เสียงดังสามครั้งสม่ำเสมอ เด็กวัดเงยหน้า ริมฝีปากสั่น มือชี้ไปที่บานประตูไม้ของกุฏิ บานประตูเปิดเองแง้มเล็กน้อยราวรับใครสักคน แม่ชีหันกลับไปทางประตู แสงจากช่องนั้นขีดเส้นบนพื้นเหมือนเส้นเขต ปลายเส้นหยุดที่ปลายเท้าของหลวงพ่อ ความร้อนในอกลดลงจนเย็นวาบ หลวงพ่อจับไม้แน่นขึ้น กล้ามเนื้อนิ้วโป้งกดเส้นเอ็นตึง เสียงตามสายเงียบรอคำเดียว ลมหายใจทั้งหมดในวัดดึงถอยพร้อมกัน ท่านเอียงหน้าเล็กน้อย เหมือนฟังเสียงจากหลังศาลา เสียงกำยานในเตาติดสะดุ้งจุดประกายใหม่ กลิ่นหอมฉายชัดจนตาพร่า ชาวบ้านขยับเข้าใกล้อีกครึ่งก้าว พื้นไม้ร้องยาว ในตาทุกคู่รวมเป็นแรงเดียวผลักคำถาม บรรยากาศหนักจนปลายเสียงเล็กก็อาจแตกห้อง แม่ชีคลายมือจากกระดาษ มือเปล่าแนบอกข้างซ้าย เธอพยักหน้าเพียงครั้งเดียว การพยักหน้านั้นชัดกว่าคำใดทั้งหมด หลวงพ่อสูดลมเข้าลึก ลิ้นแตะเพดานปากรับรสชาเก่า รอยย่นบนหน้าผากขึงตึง และคำที่ค้างอยู่เริ่มไหลลงสู่สายไฟของไมค์จังหวะเดียวกัน ลมกระแทกบานหน้าต่างกลับเข้าที่ เสียงดังปึงสะท้อน5 ครั้ง รูปถ่ายหงายหน้าอีกครั้งรอการตัดสิน เงาหลวงพ่อกับแม่ชีทาบรวมกันบนพื้น วงเงากลมขยายช้าเหมือนลมหายใจของอาคาร กระดาษคำมั่นสั่นน้อยลง ตัวอักษรคำเดิมยังเข้มเท่าเดิมไม่จาง เสียงแรกหลุดพ้นริมฝีปาก ยังไม่เป็นประโยค เป็นเพียงโทนเสียงที่ทำให้อากาศแยกทาง โทนเสียงนั้นวิ่งผ่านสายลำโพงไปทั่ววัด ชาวบ้านเงี่ยหู เด็กวัดยกคางขึ้น แม่ชีประสานมือแน่นอีกครั้ง เสาศาลายืดตัวเหมือนตั้งใจฟัง หลวงพ่อเอนไม้ใกล้ขึ้นอีกนิด ลมหายใจนิ่งและยาว เส้นเลือดที่ขมับเต้นช้าและชัด ปลายนิ้วคลายจากลูกประคำทีละเม็ด เงียบหนึ่งจังหวะใหญ่ นกบนคานกลับมานั่งที่เดิม แสงแดดเลื่อนจากพื้นขึ้นแตะขอบโต๊ะ และเสียงของหลวงพ่อเตรียมขึ้นโทนถัดไป เสียงของหลวงพ่อดังขึ้นชัด สั้น หนัก ชัดพอให้แกนศาลาสถาน ท่านออกเสียงคำแรก คำที่ทุกคนรู้แต่ไม่เคยได้ยินจากปากท่าน คำที่หนักกว่าเสียงระฆัง คำว่ารับ อากาศหดตัว ไอร้อนเหนือพื้นดับวาบ กลิ่นกำยานหนาขึ้นทันที ดวงตาหลายคู่เปลี่ยนโทนเป็นคม หลวงพ่อพูดต่ออีกหนึ่งคำ ช้าและรอบคอ คำว่าผิด ไม่ขยายเสียงให้สั่นเข้ากระดูก ชาวบ้านขยับปลายเท้า เสียงผ้าถูพื้นไม้ดังเบา ลมหายใจคนแก่สะดุด เด็กวัดกำมือแน่นจนเล็บจิกฝ่ามือ แม่ชีไม่หลบสายตา เธอก้มคำนับหนึ่งครั้ง ปลายนิ้วแตะพื้นรับความเย็น ตาประสานกับท่านอีกครั้งนิ่งสนิท หลวงพ่อเลื่อนกระดาษขึ้นสูง เงากระดาษบังแสงบนใบหน้า ตัวหนังสือบรรทัดต่อไปเผยออกทีละคำ คำว่ามอบ เสียงตามสายขยายลมหายใจ ลมพัดผ้าม่านออกนอกหน้าต่าง ขอบผ้าเฉียดต้นไม้เกิดเสียงเสียด รูปถ่ายขยับเข้าหาขอบโต๊ะช้าและตรง หลวงพ่อเอ่ยประโยคสั้น หลักฐานถึงมือวัด เสียงคำว่าถึงขีดเส้นทางในอากาศ ทุกเสียงในศาลาถอยหลังครึ่งก้าว แม่ชีวางมือบนนอกซ้าย จังหวะหัวใจสะท้อนเห็นผ่านผืนผ้า เธอสูดลมหายใจลึก กลิ่นมะลิเปลี่ยนเป็นขมปลายจมูก หลวงพ่อโน้มตัว ปลายคางเกือบแตะไม้ คำต่อไปหลุดเบาแต่ชัด คำว่าก่อน ชาวบ้านหรี่ตา เหมือนต้องเพ่งผ่านฝุ่นหนา ทุกคนเงียบรอหางเสียง เงาใบโพสั่นเป็นริ้วเหมือนน้ำ ท่านเติมอีกคำ คำว่าบวช เสียงสะเทือนเข้าเสาศาลา ผิวไม้เย็นขึ้นอย่างรู้สึกได้ แม่ชีชะงักปลายนิ้ว แววตากระพริบเพียงครั้ง คางยกขึ้นน้อยๆ ริมฝีปากเม้มรับแรงของคำ หลวงพ่อพลิกกระดาษแผ่นหลัง ตราประทับกุฏิเจ้าอาวาสเก่าชัดแดงเข้ม วันที่ระบุ20 ปีก่อน เวลาในบรรทัดสุดท้ายตรงกับยามนี้พอดี เสียงไกลจากระฆังเล็กดังอีกครั้ง3 ครั้งเท่าเดิม ช่องลมเหนือหน้าต่างพ่นอากาศเย็นวาบ กลิ่นดินชื้นทะลุเข้าจมูกทุกคนพร้อมกัน หลวงพ่อชี้ไปที่บรรทัดสุดท้าย ปลายนิ้วแตะคำว่าสัจจะ ท่านออกเสียงสั้นเรียงคำ ยกเลิกเมื่อครบ20 วัน ศาลาเหมือนเอียงไปด้านหนึ่ง เด็กวัดอ้าปากค้าง ชายแก่สองคนมองหน้ากันโดยไม่กระพริบ แม่ค้าขนมในมุมไกลหยุดมือค้างกลางถุง แม่ชีขยับเท้าเข้าเส้นแสง เส้นจากประตูกุฏิเลื่อนท่าปลายเท้า เธอเอ่ยเสียงแรกของตนเอง สั้นและใสจนกลายเป็นมีด เธอกล่าวว่ารับรู้ เพียงสองพยางค์กดอากาศให้แน่น ลำโพงสะท้อนความนิ่งจนรู้สึกถึงแรงสั่น ผ้าม่านขาวหยุดกลางอากาศอย่างพอดี หลวงพ่อหายใจเข้าลึกอีกครั้ง มือวางลูกประคำลงบนโต๊ะ เม็ดไม้หยุดกลิ้งกลางรอยแตก เสียงเงียบกดทับเหมือนผืนหิน ท่านเอ่ยต่อ เสียงต่ำลงครึ่งขั้น คำว่าคืน และคำว่าทั้งหมด รูปถ่ายเลื่อนถึงขอบโต๊ะ หยุดก่อนตกเพียงเสี้ยวเล็บ บนหลังรูปมีลายมืออีกบรรทัด บรรทัดนี้เขียนว่าเปิดเมื่อระฆังดัง3 ครั้ง ประตูไม้ของกุฏิเปิดออกกว้างขึ้น แสงภายในไม่ใช่แสงแดด เป็นแสงขุ่นเหมือนผ่านน้ำฝน กลิ่นปีบเก่าลอยมาปนกำยานชัดเจน เด็กวัดเผลอก้าวถอย กุญแจบนพื้นแกว่งวนเป็นวง เสียงเหล็กเสียดไม้เป็นจังหวะคม ดวงตาเด็กจับที่เงาคนหลังกรอบประตู เงานั้นสูงและตรง เสื้อผ้าเหมือนผ้าขาวแต่เข้มกว่า ใบหน้าอยู่ในเงาจนเห็นเพียงโครง ฝีเท้าช้าและหนักบนพื้นไม้ของกุฏิ ชาวบ้านหลายคนยกมือไหว้ บางคนถอยหนึ่งก้าว เสียงกระซิบลอยสูงขึ้นเล็กน้อย ชื่อของอดีตเจ้าอาวาสดังแตกเป็นเม็ดเล็กในอากาศ หลวงพ่อไม่ขยับ สายตายังอยู่ที่กระดาษ เส้นเลือดขมับเต้นชัด ลมหายใจยาวค้างกลางอก แม่ชีหันกายตรงไปที่กรอบประตู คางยกเพียงเล็กน้อย มือซ้ายแตะชายผ้าตนเอง มือขวาวางนิ่งเหนือหัวใจ เสียงรองเท้ายางข้างหนึ่งดัง ชาวบ้านคนหนึ่งก้าวออกจากแถว เขาชี้ไปยังตราประทับสีแดง ปากขยับถามโดยไม่มีเสียงผ่านไมค์ หลวงพ่อยกมือขอความเงียบ นิ้วชี้แตะแผ่นกระดาษที่สอง ท่านอ่านบรรทัดล่างสุดเสียงแน่น เก็บไว้เป็นความลับเพื่อคุ้มครองผู้เกี่ยวข้อง คำว่าคุ้มครองทำให้อากาศอุ่นขึ้นนิดเดียว แต่ไม่จับแรงสั่นในคอท่านชัด เงากรอบประตูหยุดที่ธรณี ฝ่าเท้าเงานั้นชิดเส้นแสงไม่ข้าม แม่ชีจ้องไปยังเงา แววตาเหมือนฟังเสียงใต้พื้น คิ้วคลายเพียงครึ่งช่วง ริมฝีปากเปิดเพียงพอให้ลมหายใจลอด หลวงพ่อดึงซองเล็กจากแขนจีวร ซองสีเดียวกับซองแรก ตราประทับเดียวกัน มุมซองบี้เปียกเล็กน้อยด้วยน้ำมะลิ ท่านเปิดซอง กระดาษด้านในสั้นกว่าก่อนหน้า มีเพียงแถวตัวเลขและชื่อ ตัวเลขตรงกับวันที่20วันก่อนเวลาเช้า เสียงลำโพงเปลี่ยนโทนต่ำ เหมือนทำรับคำที่กำลังมา เสาศาลาเอียงกลับสู่ตำแหน่งเดิม ผ้าม่านตกลงแนบกรอบหน้าต่างอย่างพร้อมเพรียง ชาวบ้านเงียบลงอีกชั้น เด็กวัดหยุดหายใจครึ่งวินาที แมลงวันที่บินวนหยุดที่ขอบพานมะลิ กลีบหนึ่งปลิวขึ้นแล้วตกอย่างช้า หลวงพ่อเงยหน้า ดวงตาสว่างขึ้นด้วยแสงลำเดียว ท่านกล่าวช้า ใน20วันนี้ข้าพเจ้าเตรียมคืนสัจจะ ไม่รับเสียงคำว่าคืนยาวนุ่ม แต่ปลายเสียงแข็งจนเกิดขอบ แม่ชีพยักหน้าช้าช้า ฝ่ามือซ้ายแนบอกแน่นขึ้นเล็กน้อย เงาที่กรอบประตูขยับหนึ่งก้าว ยังไม่ข้ามเส้นแสง เสียงไม้รองรับน้ำหนักดังทุ้ม กลิ่นปีบเก่าชัดจนทับกลิ่นกำยานชั่วครู่ หลวงพ่อเอียงมาจากปาก หันไปทางประตู มือขวาชูจดหมายเหนือระดับอก มือซ้ายวางบนลูกประคำที่หยุดนิ่ง ท่านกล่าวอีกประโยค ให้แสงและเงาเป็นพยาน ให้เสียงตามสายเป็นบันทึก ให้ชาวบ้านเป็นผู้ถือคำ เสียงจากระฆังเล็กย้ำอีกหนึ่งครั้ง รวมเป็น4 ครั้งในเช้าวันเดียว ขนแขนของหลายคนลุกชัน พื้นไม้ส่งแรงสั่นจางผ่านฝ่าเท้า แม่ชีสูดลมหายใจ เธอก้าวเข้าไปในเส้นแสงครึ่งฝ่าเท้า เงาของเธอขยับทาบเงาหลวงพ่อพอดี วงเงากลมซ้อนกันสนิทเหมือนตราประทับใหม่ ทุกสายตาแน่นิ่ง ลมหายใจรวมเป็นหนึ่งเดียว เสียงลำโพงเตรียมรับโทนสุดท้ายของประโยค และหลวงพ่อไม้กลับสู่ริมฝีปากอีกครั้ง ลมหายใจของหลวงพ่อแน่นิ่ง ดวงตาอ่อนลง ไม่อยู่ห่างจากริมฝีปากครึ่งนิ้ว เสียงแรกออกมานุ่มและตรง ท่านกล่าวว่าคืนคำ และลดตำแหน่งตนเอง ตั้งแต่ยามนี้ เพื่อรักษาศรัทธาของวัด ชาวบ้านก้มศีรษะพร้อมกัน เสียงผ้าถูพื้นดังนุ่ม อากาศเย็นลงหนึ่งช่วงลมหายใจ กลิ่นกำยานกลับมาชัดเจนและอ่อนโยน หลวงพ่อหันสู่แม่ชี ประนมมือช้า สายตาขอขมาโดยไม่ต้องใช้คำยาว แม่ชีพยักหน้ารับหนึ่งครั้ง เธอกล่าวสั้น ข้าเจ้าย้ายกุฏิออกหลังวิหาร เพื่อให้ใจทุกคนเบา และให้วัดเดินต่ออย่างตรง เงาที่กรอบประตูถอยกลับ แสงภายในจางลงเหมือนวางของหนัก ระฆังเล็กเงียบสนิท กลิ่นปีบเก่าจางหายไปกับลมบาง เด็กวัดเก็บกุญแจขึ้น เสียงเหล็กกระทบมือเป็นจังหวะเบา เขามองหลวงพ่อด้วยตาแน่วแน่ และยิ้มเล็กน้อยเหมือนเข้าใจ หลวงพ่อวางลูกประคำลง ก้มกราบพระประธาน3 ครั้ง พื้นไม้รับน้ำหนักหัวใจอย่างสงบ แสงแดดลูบไหล่ผ้าเก่าเหมือนให้อภัย จดหมายทั้งสองถูกพับ ใส่ซองเดิม ตราประทับยังเหมือนเดิม แต่ความหนักในอากาศเบาลงแล้ว แม่ชีเก็บพานมะลิ กลีบขาวหล่นหนึ่งกลีบ ตกลงบนรูปถ่ายที่หงายหน้า ทาบชื่อ สัจจะ อย่างพอดี ชาวบ้านช่วยกันเปิดหน้าต่าง แสงเช้าหลั่งเข้ามาเต็มศาลา ลมหายใจของทุกคนไหลเป็นทางเดียว เสียงนกกลับมาขับร้องบนคานไม้ หลวงพ่อหันสู่ในครั้งสุดท้าย ท่านกล่าวเพียง3 คำ ขอบคุณ ขอโทษ ขอกำเบาใจ เสียงตามสายจบลงอย่างอ่อนโยน คลื่นฟู่สุดท้ายสลายไปในลานวัด ระฆังใหญ่ดังหนึ่งครั้งรับตอนท้าย เหมือนปิดประตูเรื่องราวด้วยความเมตตา แม่ชีเดินผ่านเส้นแสง เธอหยุดและหันกลับ ยกมือไหว้ศาลา แล้วก้าวสู่เงาร่มโพที่เย็น ใบโพร่วงหนึ่งใบ หมุนช้าในอากาศ แตะพื้นอย่างเบา รอยแตกบนไม้เหมือนถูกร้อยใหม่ด้วยความนิ่ง ชาวบ้านเริ่มจัดดอกไม้ เสียงหัวเราะค่อยๆกลับมา เด็กวัดปัดฝุ่นที่บันได กลิ่นไม้แห้งหอมสะอาดขึ้นทีละน้อย หลวงพ่อนั่งใต้พระประธาน วางมือบนหัวเข่า หลับตาและปล่อยใจเหมือนลำธาร น้ำเสียงเงียบของท่านกลายเป็นคำสวดในใจ แสงสุดท้ายของเช้าแตะปลายระฆัง ระยิบบนผิวทอง ศาลาเก่าหลับตาพักหายใจ วัดทั้งวัดยืดตัวช้าอย่างมีชีวิต วันนั้นจบลงด้วยความอุ่น มิใช่เปลว แต่เป็นลมหายใจยาวและใส ที่แลกเปลี่ยนกันระหว่างคนทั้งวัด ความจริงถูกคืน ศรัทธาถูกแก้ ใจถูกวาง สงบอย่างพอดี